เอาล่ะนะต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมกันเอกกับกำลัง Terraria mod Ultranium กันใน part ที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาฝนตกได้ที่เลยเอาละฮะวันนี้เราจะมาสู้บอสกัน บอสตัวแรกของ mod นี้ครับผม Selfie Squid อันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกป่ะ วิธีการ summon เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องเนี่ยเราต้องใช้ใช้อันนี้ของเราเบ็ดในการไปตกปลาที่ เอ่อ biome ocean นะ <coughs> วิธีการทำก็ตามนี้เราต้องใช้ ของที่มัน drop จากบอสสมอง หรือว่าบอสอีเตอร์โวรวมกับ ปะการังสิบอัน ทำที่ไหนอะ workbench ฟึ้งอ่ะใช่แล้วผมทำอันนี้แล้วด้วยไอตัวของ <coughs> Magic Storage เห็นไหมเพื่อความสะดวกสบาย <coughs> แต่จริงๆก่อนอื่นเนี่ย ผมว่าเราควรจะลงนรกกันก่อน ผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็น เห็นไหมเรา Hellstone เนี่ยมันเอาไปทำ <coughs> อาวุธสองอย่างได้ อันนี้เป็นของ Terraria อยู่แล้ว อันนี้เป็นของ Ultranium มาเป็น หอก ไอเป็น javelin เนี่ยเหมือนไอ้แค่เนี้ยแล้วมันเอาไปรวมกันเป็น Knight เป็น Knight Javelin ได้ แม่งเหมือน Knight Edge อะไรแบบทำแต่แม่งเอาไปต่อเป็นแบบ เป็น Terra Javelin ไม่ได้ เราจะไปนรกกันเราต้องมีอะไร เราต้องมียา obsidian นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ mod อะไรวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่านี่ mod อะไร ฟาโก Mutant หรือเปล่า มีการบอกรู้ได้ว่าติด buff อะไรอยู่ เออเราขุดแร่เฮี้ยนี้ได้ยังเราไอ้แร่เนี้ย แร่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ย Aurora Crystal Aurora Crystal Shard เอาไปทำเป็น Aurora Crystal Bar ทำเป็นชุดได้ อ๋อเป็นชุดสาย summon อย่างแท้จริงเลยนี่หว่า แล้วทั้งมึงทำได้แค่เนี้ยนะ แล้วคือแบบแร่มึงเกิดเยอะมาก เกิดเยอะจนผมแบบ ขุดเอาไปทำเล่นๆได้เลยอะ แบบเอาไปทำชุด summon เล่นๆเลยอะเออ มามามา obsidian เออขอ obsidian ไปก่อน ยังไงเราก็ต้องใช้อยู่ดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน มันร้อนนะเนี่ย ร้อนมาก แน่แน่จะจะปาใส่กู ไม่ ต้องรีบไปหาเร็วๆปึ๊บ ได้ Hellfrost มาแล้ว อุ้ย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  น้ำท่วมฉับพลัน <laughs> อุ้ยอุ้ยตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเป็นแหล่งไงนี่หว่า ตรงนี้เป็นแหล่งที่ผมจะได้ทั้ง obsidian ทั้ง Hellstone นี่ผมจะเผลอไว้มาเนอร์ผิดอย่างนะ มึงเอ้ยเชี่ยเอาอีกแล้ว มือไม่ มือกูเป็นอย่างไรอ่ะโอ้ยของเราได้เยอะมาก เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ obsidian มากกว่า Hellstone เอา Hellfrost มาวางแล้วเราก็แร่ <coughs> ไอ้เผาแร่ เก้าหกสิบสี่บาร์ นั่นแหละทำอาวุธกันโหเหลือเหลือเยอะขนาดนี้เรา ทำได้เหลือๆเลยเนี่ย ฟึ้งแล้วก็ อันนี้เป็นของ ของ Terraria เราคงไม่ต้องให้ดูหรอกนะ Land of Inferno ไม่แน่ใจว่ามันโหดแค่ไหนแล้วก็เราแบ่งอันนี้ด้วยเราแบ่ง Hellstone ไปทำไปทำลูกธนูก็ดี เฮ้ยครับเอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็น่าจะพอใช้ได้อีกยาวอยู่ โอเคตอนนี้ พอมาสู้บอสจังวะ ใจเย็นก่อนงั้นก็จัดมาฮะอย่าให้เสีย เราก็เอาเหยื่อไว้ตรงนี้อ่าแล้วเราก็ ตกปลา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ถ้ามึงตกปลาสองเบ็ดวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ผมพยายามจับสิ่งที่มันจะทำอยู่ ไอ้เหี้ยปลาเหี้ยนี่ อุ้ยมันหายตัว damage แรง damage ไม่ได้แรงมากฮะ ที่ตามหลักขั้นเนี่ยผมควรเลือดสี่ร้อยแล้วแต่ผมขี้เกียจไง เพราะฉะนั้น damage ประมาณสี่สิบเนี่ยผมว่า ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะ อุ๊ยแย่แล้วระเบิดกูแตกมาก่อนที่ผมจะทำการไปหาอะไรคิดสั้นเนี่ยผมว่าจะ <coughs> เอาลองไอ้แร่ที่ผมได้มาเนี่ยไปทำชุดดู ก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีถึงมันจะเป็นสาย summon แต่ผมก็อยากลองอะเพราะสาย summon มันมี ยังไงอาวุธมันก็น้อยอยู่แล้ว จะลองสักนิด ก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็มีกระทา summon ฟึบ แปะเรียบร้อย มาดูกันดีกว่า แปะแปะแปะ defense โดยรวมสิบเอ็ด เออก็ปกติสาย summon ก็อย่างนี้อยู่แล้ว เซตโบนัสเขาบอก ทั้งเซตน่าจะมีเนี่ยมีเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี max minion หนึ่ง จะเพิ่ม damage อีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สอง movement speed เซตโบนัสคือเพิ่ม max minion สองนะแล้วก็ตอนโดนโจมตีจะมีดวงดาวตกมาจากท้องฟ้าแล้วเหมือนจะวิ่งเร็วมาก มากระทา summon เป็นอย่างนี้ summon เอ่อ ดวงดาววนขึ้นมาบนหัวเรานะแล้วก็จะยิงเลเซอร์ได้มันไม่ยิงเลเซอร์จะเป็นยิงระเบิดหรืออะไรสักอย่างแต่มันจะยิงโดยมันไม่ได้ยิงแบบอัตโนมัตินะมันจะเล็งตามเมาส์เรา ถ้าพูดถึงไลคิสตันเนี่ยเราไปหาไหนดี สักที่ที่เรายังไม่เคยไป เออลองไป jungle ดู เราว่าไป jungle ได้ยังวะโอ้ เราว่าไป jungle ได้แล้ว อือขึ้นไปสิวะ jungle ต้องมีอะไรดีบ้างแหละ อู้หู้โอเคเจอของดีอย่างประการที่หนึ่งเอ้ยไอ้เหี้ยหิน เฮ้ยทำไมหินเยอะเกินไปแล้วบางทีชีวิตโอ้ในโอ้ไม่นะนั่นมันในใน รังควีนบีมีอะไรคิดสั้นเลย งั้นก็ขออนุญาตแล้วกันนะ แล้วก็ค่อยๆมาขุดไลคิดสั้นไปนั่นแหละฮะอย่างช้าๆแล้วก็ไปจากที่นี่ ไม่ให้มีใครรู้ตัวเออ ว้าย โอ้มันมีหลายตัวมาก เกินไปนะบางที อุ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้โห มันเกินไปแล้ว ชีวิตคนเราอ่ะมันบางทีมันก็ต้องมีพักผ่อนบ้าง ขาดอีกห้าอัน ขึ้น แต่สิ่งที่ผมโอ้ไม่ เออ มันไม่มีอะไรยากเย็นหรอก ไอ้ควาย มึงนี่มันโง่จริงๆมึงตายข้างบนมึงก็รู้ตัวอยู่น่าจะทำไอ้ Frost Spark Boots ไปตั้งนานแล้ว ไอ้ Frost Spark อะ Frost Spark ไอ้ Frost Spark อาจจะยังทำไม่ได้ ทำได้แค่ Lightning Boot เพราะผมหา Ice Skate ไม่เจอ ตอนนี้เราพร้อมสู้แล้ว อัปเกรดอัปเกรดไอ้เหี้ยรีบเหรออัปเกรดรองเท้าก่อน ไรใจร้อนจริงๆใจร้อนจริงๆนี่ Spectre Spectre Boot แล้วก็ Lightning Boot ไม่มีอะไรจะใส่อ๋อนี่ไงเรา มันมี mod ของฟาโก้หรือไม่ก็สัก mod เนี้ย เราสามารถเปลี่ยนเบนน้ำจากรู้กลายเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนของเป็นอีกโลกนึงง่ายเป็นคอรัปได้ มันก็ไม่ถือว่าผิดหรอกถูกไหม เอออย่างงี้ค่อยดีหน่อย ในช่วงเวลาที่การเงินขัดสนอย่างเงี้ยของอย่างนี้มันจำเป็นนะ สามสอง ตกปลา ได้ อุ๊ยวุบหลบได้ อุ้ยสัตว์โดนเต็มเต็ม เอาตามตรงมันเป็นบอสหลังบอสสมองที่ค่อนข้างที่จะ บางอยู่นะเลือดแค่สี่พันสามเอง ทำอย่างว่ามันจะมีร่างสอง ไม่เอานะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่แน่ไม่แน่ผมว่ามันง่ายเกินไปอย่างเงี้ย อ้าว ไม่มีเว้ย โอ้ทั้งบอสนั่นคือทั้งหมดแล้ว โอเคเรากลับบ้านไปเช็คของก่อน มาดูดิว่าบอส drop อะไรบ้าง ชวิง drop เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ เป็นพญานาคแต่ไม่เป็นไรวะ คือเรายังอยากใช้น้องกระต่ายอยู่ มีอะไรอีกครับพี่ มีเซฟี่โคโลมาโตโฟล เลฟี่โคโลมาโตโฟลมันบอกว่าเอาไปทำอาวุธได้ มีอาวุธ summon ด้วยหนึ่ง mark ไว้ก่อน แต่ต้องใช้โอ้ยเหี้ยปะการังกูจะหมดโลกแล้ว ไม่เป็นไรนะ ส่วนอันนี้ทิ้งไอสัตว์เลี้ยงผมมาขายดีกว่า ขายได้ดีอยู่ อันนี้ก็ เก็บไว้แหละ ขายไปก็ไม่เท่าขายไปก็เท่านั้น มีของ Expert นะ เป็นเซล เซลฟี่สควิสเทนเทเคิล เพิ่มโอกาสขี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเกรงใจ โอเค แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นสายเลนเขาบอกจะปามีดไป แล้วก็ทุกการปา ยี่สิบ ครั้งเนี่ย พอครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อไปมันจะเป็นการปามีดน้ำ มีดน้ำเนี่ยจะ ทิ้ง bubble ไว้ข้างหลัง ลองปาให้ครบ ยี่สิบ ครั้งสิ อยู่ค่อนข้างนาน ขอ test หน่อยดิ ว่าดูอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ อ่า แต่มัน มันขายบัตรมูล มันขายที่เรียกบัตรมูลด้วย อ้าวสวัสดีครับพี่ เป็นไงบางไงเนี่ย ไม่ได้เจอกันนาน ขอดีเป็นมิเตอร์ มาผมจะมาลองอ่าตัวของ damage นิดนึง เริ่มจากเซฟิตไนท์ก่อน มันมีระยะอยู่นะ ระยะมันก็สั้นอยู่ เป็นทะลุด้วย เมื่อกี้ได้เห็นศักยภาพของฟองน้ำไปแล้ว ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ สรุปว่าคือ Mountain Fury ดีสุดนะ ณ ตอนนี้ โอ้ย เศร้าจัง อุตส่าห์ไว้ อุตส่าห์ให้ความหวังซะเยอะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอจบลงไปนี้ก่อนนะ คลิปหน้าเราก็จะไปสู้กินตามนี้แหละ อาจจะได้จบ Warface ไม่นานนี้ โอเค ไว้เจอกัน